บักทุเรียนจ้า บักทุเรียนพี่น้อง บักทุเรียนบ้านดูนสาดจ้า กำลังจะออกจ้า บักทุเรียนบ้านดูนสาดปลูก 230 ไร่จ้า ก็บ่หลายท่อจังหวัดอื่นดอก แต่ว่าก็พอได้กินอยู่นะ รสหวานมันพร้อม บ่มีกลิ่นหอมพอปานใดจ้า สำหรับคนบ่ค่อยมักกินบักทุเรียนนี่ก็สิกินได้อยู่จ้า ทุเรียนบ้านดูนสาดบ่ค่อยมีกลิ่นจ้า ขนาดว่าสุกแล้วก็ยังกลิ่นบ่แฮงเลย แบบว่าสุกเหนือใกล้ฉีกน่ะค่ะ คันแม่นเอาไว้โดนกว่านี้ติแม่นเน่าเลยบักทุเรียน เพราะว่ามันบ่มีกลิ่นแฮงแหม มันอาจจะเป็นนำสภาพดินฟ้าอากาศนำเนาะ ดินพวกข้อยนั่นนะ อากาศของภาคอีสานนี่มันบ่ค่อยฝนหลายเนาะ มันบ่คือภาคใต้เด้ ภาคใต้เขาเจ้านั่นน่ะมีแต่ฝนตกเนาะ บ่รู้ว่ามันสิเป็นนำแบบว่านำฝนบ่ แต่ที่แน่ๆ นะ ทุเรียนบ้านดูนสาดนั่นก็แซ่บคือกันจ้า เว้าพื้นข้อยบ่ได้มาฉีดบักทุเรียนดอกจ้า ข้อยมาเบิ่งซื่อๆ ว่าวิธีการฉีดว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด การผสมยาบำรุงเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนั่นนะ หาผู้หนึ่งติดธุระ ผู้หนึ่งก็สิได้เฮ็ดต่อนั่นนะ ก็คือว่าสานต่อนั่นล่ะจ้า หลังจากที่เพิ่นกำลังสิพากันฉีดเหลือร่องเดียวนั่นล่ะจ้า ข้อยก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง แล้วบ่มีแนวเฮ็ด เหลียวไปบัดไปเห็นกล้วยสุกคาเคียจ้า กล้วยสุกคาเคียนี่สามเคียแล้วจ้า ที่บ่ทันได้เบิ่ง ขนาดอยู่ใกล้ๆ เถียงนาเด้นั่นน่ะ แบบว่าเพิ่นเอาใบตองมาปกไว้หั้นนะ คล้ายๆ กับว่าบ่ให้คนเห็นน่ะนะ ว่าเพิ่นสุกนั่นล่ะจ้า โอ้ กล้วยจั่งใดจั่งสิมาฉลาดคักแท้เนาะ เอามาปกเลยเด้จ้า คันบ่สังเกตนี่สิบ่เห็นเลยเด้ เอาคิดเบิ่งโลด จนว่าสุกคาเคีย ห่าลางเคียนั่นน่ะ สามหวีสี่หวีพู้นน่ะ พวกข้อยก็จั่งค่อยเห็น งานในสวนมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า บัดทีนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านจ้า บัดทีนี้ก็เลยกายมาจากตลาด ก็เลยเห็นแม่ค้าขายเห็ด เอ้า เห็ดอิหยังวะ ก็เลยย่างไปเบิ่งน่ะนะ ไปซื้อเบิ่งก่อนนะ ไว้ถ้าเอามาเอาแนว บัดห่ามันคือเห็ดละโงกคือเพิ่นว่านั่นล่ะจ้า มันเป็นเชื้อหลายๆ พันธุ์จ้า เอาเทิงเห็ดละโงก เทิงเห็ดเผิ้ง แล้วก็เห็ดตะไคร้พร้อมจ้า หลังจากที่เอาน้ำใส่เรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้ก็เอาดอกเห็ดใส่ แล้วก็จั่งค่อยมาขยำ ขยำเห็ดให้มันเข้ากันจ้า ให้มันเป็นสีหม่นๆ จักหน่อย ข้อยว่าคันมื้ออื่นข้อยว่าง ข้อยก็สิเอาเห็ดนี่ล่ะไปใส่ต้นยางเลย สิบ่รอให้แบบว่า สิบ่รอให้มันมีกลิ่นเลยอะนะจ้า เฮ็ดแบบเร่งด่วน บ่ต้องให้มันนั่น ข้อยย้านมันเบิดฝนก่อน บ่แม่นหยังดอกจ้า เห็ดไคที่ซื้อมานี่ก็ถุงละ 50 บาท สองถุงก็ 100 ก็บ่ได้ต่อเพิ่นจักบาทดอก คิดว่าเพิ่นสิไปเอายากนั่นนะ เทิงภูพู้นเนาะ เห็ดบ้านพวกข้อยมันบ่ขึ้นเด้ เห็ดไคมันบ่ขึ้นอยู่นำดินดอนเด้ มันขึ้นอยู่นำภูพู้นน่ะ ขึ้นภูอยู่ชั่วโมงหนึ่งพู้นเนาะ ภูมันก็ชันเนาะ เทิงย่างบ่ได้ขี่รถขึ้นไปแหม ข้อยก็คิดพ้อเอื้อยข้อยว่ากับข้อยพากันขึ้นไปหาเก็บเห็ดนั่นล่ะ ขึ้นไปเป็นชั่วโมงเนาะ บัดทีนี้ไปหาเก็บ หาลางเทื่อก็บ่ได้จักดอก ก็จั่งค่อยลงมา ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้อง เห็ดมันออกเป็นช่วงตั๊ว ช่วงใดฝนตกคักมันก็บ่ออกเด้ บ่มีแดดหลายก็ได้แม่นบ่ พวกเจ้าว่า ย่องเห็ดใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว ก็มาหากินข้าวกินน้ำตั๊วจ้าพี่น้อง คาย่องเห็ดหลายก็เลยกินข้าวบ่ทันเขาเจ้าซ้ำ บัดทีนี้ก็เลยมานั่งกินข้าวผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะจ้า เขาเจ้ากินเบิดหนีจากก็จนว่าสิเบิดแล้วล่ะว่า เจ้าของก็หัวแต่มา ปลาทูโตเดียวก็เหลือเคิ่งโตจ้า ปลาทูสองโต เข่งละ 50 บาท มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันทุกคน อันนี้ก็เป็นพะโล้ขาหมูจ้า แซ่บอยู่เด้ล่ะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ เนาะ กินกับข้าวเจ้าคือสิแซ่บเนาะ อันพะโล้อันนี้ก็ได้ ข้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่แซ่บคือเพิ่นดอกว่าพี่น้อง จักสิเอามาเฮ็ดเฮ็ดหยังเนาะ พะโล้ก็ได้ เพราะว่ามันมีขายอยู่แหม เฮ็ดยามใดกินบ่เบิดจักเทื่อ ข้อยก็เลยบ่เฮ็ด ซื้อ 50 บาทก็กินบ่เบิดจ้าพี่น้อง แซ่บกว่าเจ้าของเฮ็ดอีกจ้า พะโล้นี่ บ่ได้กินหลายดอกจ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปหากรีดยาง ก็เลยบ่กินข้าวหลายจ้า ข้อยย้านข้อยอ้วนน่ะนะ กินข้าวตอนค่ำ กินหลายๆ บ่ได้ดอก มันบ่ดี ลำบากเจ้าของยาก ไปออกกำลังกายอีก ย้านหุ่นบ่ดีอีกล่ะพี่น้อง กินข้าวก็สี่ห้าคำ พอได้มีอิหยังลงท้อง กินก็กินบ่หลายดอก ปกติข้อยก็กินแต่ข้าวเจ้านั่นล่ะ ข้อยจั่งค่อยกินได้หลาย ข้อยย้านข้อยอ้วนน่ะนะ ข้อยก็เลยบ่กินข้าวเหนียว แล้วอีกอย่างหนึ่ง คันอ้วนมาก็ออกกำลังกายก็คร้านออกนั่นนะจ้ะ แล้วเวลากรีดยางย่างก็บ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้าละย่างไวเนาะ เพิ่นจ่อยแหม เจ้าของอ้วนละคาหนักดากหนักก้น ย่างก็บ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้าก็จ่มบัดทีนี้ ก็เลยตัดสินใจว่า เอ้า บัดทีนี้สิบ่กินข้าวหลายดอก เดี๋ยวสิย่างบ่ทันเพิ่น หนักดากหนักก้น สิว่า คนเฮาก็แฮ่งปากบ่คือกันเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เมนูซื้อเอาล่ะจ้า บ่ได้เฮ็ดเองดอก พะโล้ขาหมู แล้วก็ลาบปลาดุก แล้วก็ทอดปลาทู แล้วก็ทอดอันลูกชิ้นที่ซื้อมามื้อเช้านี่ล่ะจ้า คิดพ้อลูกชายมันมักลูกชิ้นก็เลยซื้อมาให้มันกินนำน่ะนะ ก็ชื่อว่าฮอทดอกเนาะ บ่เอาอันใหญ่ดอก แต่ว่าข้อยก็หักไว้ให้ลูกข้อยเบิดซุโตนั่นล่ะจ้า คันบ่ให้กินก็สิเหลือโตนเนาะ นั่งหน้าสะลอนอยู่เป็นตาเหลือโตน ตาเหลือโตนอยู่ แต่หัวอาหารให้กินหลายก็ได้ ให้จักมื้อแหน่เถาะ ตั้งแต่เฮาก็ยังอยากเนาะ แนวกินแซ่บๆ ก็ได้